หรือไม่เชื่อเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวก็แล้วแต่
ทำไมอ่ะ
ช่วงหน้าจะให้ฟังจะให้ดู
มีเหรอ
เฮ้ยเห็นเหรอ
คนคนหนึ่งเขาสามารถเชื่อมจิตกับมนุษย์ต่างดาวได้
เขาดื้ออย่างงี้พี่
เชื่อมจิตมาอีกแล้ว
ใช้อะไรเชื่อมเนี่ย
กูรู้เรื่องป่ะ
ไม่รู้ก็มนุษย์ต่างดาว control เข้ามาจากนอกโลก
โอ้ย
แก้ผ้าสิถอดเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้
นอน ราบไปแบบไม่ร้อน
เดี๋ยวกลับมาดูช่วงหน้าร้อนไหมเดี๋ยวให้ดอมถามเขาดูค่ะ
ไม่ใช่นั่งทาง
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงแรงงานและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เตรียมเปิดกิจกรรม Ignite Tourism Thailand TAT Skill Factory ในวันที่ 15 และ 16 มิถุนายน 2567 ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพมหานคร มุ่งเสริมสร้างศักยภาพและทักษะต่างๆ แก่บุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว โดยหัวใจสำคัญของการบริการ ร่วมผลักดันประเทศไทยเป็น Tourism Hub เตรียมปรับค่าแรงให้เหมาะสมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงานในจังหวัดท่องเที่ยว
แผนงานโครงการทั้งหลายนั้นจะสำเร็จได้อยู่ที่คนเราจะพัฒนาคนให้เป็นคนเก่งแล้วก็มีจิตใจที่ดีงามมีจิตในการต้อนรับการอำนวยความสะดวกการรักษาความปลอดภัยจะส่งเสริมให้เป้าหมายรัฐบาลสำเร็จได้
ยาน้ำระดมพลใช้บำรุงโลหิตแก้น้ำเหลืองเสีย ผื่น